กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาด้า family นะคะเอ่อมื้อนี้น้องก็จะลงวัดกันเนาะจ้าเดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันเนาะ <laughs> อยู่ที่วัดเนาะก็คือในหมู่บ้านของน้องนั่นเองเนาะเดี๋ยวน้องจะย่างไปเนาะแต่เดี๋ยวน้องจะถ่ายวิวหรือว่าชมบรรยากาศ การย่างไปแบบ เอ่อเดี๋ยวเราจะไปวัดกัน <laughs> ไปเบิ่งเนาะไปใส่บาตรเพราะว่ายามมื้อเช้าแบบเราตื่นมาเนาะเราก็จะไปใส่บาตรกันเห็นบ่เนาะ อันนี้ลูกสาว ลูกสาวน้อยอุ้มคันถาแล้วเนาะ เด็กกับแม่แม่ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไป ใส่บาตรหยาดน้ำกันเนาะจ้าภาษาบ้านเราเนาะ เด้แม่คุณ เด้แม่เฮา นี่แม่เฮา มาแล้ว
ไป
<laughs> นี่แม่เลี้ยงน้องให้เลี้ยงลูกให้
แม่เลี้ยงน้องสบายดี
เออ
<laughs> แม่เลี้ยงน้องไป
ไป นี่ก็จะเป็นเอ่อกลางบ้านน้องเนาะก็คือเป็นแบบนี้นะ ชิบอันนี้เฮาย่างขึ้นมา หามามาสองสามมื้อแล้ว อันนี้เฮาสิลงไปวัด นี่ วันนี้จะเป็นสามแยก ไป แล้วเราจะย่างไปอีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดวัดเนาะ มีแต่ต้นมะเหี่ยวเหี่ยวหลายหลายหลาย บ้านน้องก็จะเป็นแบบว่าสองสามหลังคาเรือนเนาะก็จะหลาย หลายอยู่ แต่ว่าทางก็กว้างกว้างแต่ว่าจะเป็นทางแดงเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาไกลความเจริญเนาะจ้ะท่านผู้ชมนี่ นี่ก็จะเป็นสามแยกอีกมุมหนึ่งเนาะเข้าไปแบบว่า <laughs> โล่งขนาดเนาะอากาศเย็นเย็นอยู่ว่าหนาวขนาด เฮาก็ย่างไปกับแม่เลยสองคน มันเป็นแบบหมู่บ้านไปเรื่อยๆเนาะเป็นหลายหลายแยก เด้ ชาวบ้านเพิ่นลงมาใส่บาตรหลายเนาะท่านผู้ชมแบบว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะก็คือแบบว่าศาสนาพุทธคือกันเนาะกับเมืองไทยแต่ว่าจะใส่สิ้นไหมเสื้อไหมกันเนาะ อยู่ลาวเราก็จะใส่ผ้าถุง แต่งตัวเรียบร้อยเข้าวัดเนาะจ้าเอ้ทุกคนน้องมาฮอดวัดแล้วเนาะก็คือเป็นวัดบ้านน้องเองเนาะจะเป็นวัดภูเขาคำนะจ๊ะหรือว่าเป็นวัดอ่า หมู่ประจำหมู่บ้านกันเนาะแบบว่าเห็นบ่ด้านหลังน้องจะมีโบสถ์เนาะแต่น้องเดี๋ยวน้องจะพาไปเบิ่งรายละเอียดเนาะว่าจะเป็นแบบใดกันแน่เนาะ อ่าชาวบ้านเพิ่นก็มาหลายหลายเนาะจ้ะท่านผู้ชมมื้อนี้ไป เดี๋ยวจะพาทัวร์อ่าวัดภูเขาคำกันเนาะอยู่ที่หมู่บ้านน้องเองเนาะจ้า ไปกันเลย อันนี้เนาะเราก็จะเป็นเอ่อเตรียมขันหมักเบงกันเนาะ
บ่ต้องกินขนมดอกไอเป็นหวัดอยู่เศร้าเศร้า
ในลูกหลานเราก็พูดได้ หากินขนมสนั่น
ตัวใดก็คือกันแหละ
เพิ่นเริ่มมาหลายแล้วเนาะจ้ะท่านผู้ชมเห็นบ่หลายหลาย
เอาข่อยนับเบิ้งข่อยนับเบิ้ง ไปสิไปคันหาคันยังเจ้า
อันนี้จะเป็นวัดป่าก็คือวัดป่าเลยเนาะ มีแต่ป่าเลย มา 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 นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวตอนนั้นสิพาไปไหว้พระเจ้าใหญ่กันเนาะ องค์หลานนั่นเอง เนี่ยเรามาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือนี่ก็คือเตรียมของเราจะไปไหว้พระหรือว่าไปใส่บาตรนำเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นแบบว่าเราบ่ทันเข้าโบสถ์เราก็นั่งอยู่พระลานหินได้เลยเนาะ คือแม่แม่กับเอ่อเอื้อยน้องเราเนาะแต่แบบว่าครอบครัวใหญ่เนาะมามาฝั่งนี้คนหลายเห็นบ่ชาวบ้านเพิ่นก็จะมาเต็มจะเป็นคนแบบว่า <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เราก็ใส่แบบว่าเรียบร้อยหน่อยหนึงเนาะ เย้ เดี๋ยวจะพาไปใส่บาตรกันนะ อันนี้คือเจ้าแม่ธรณีเนาะน้องก็เฮาเพิ่นเอิ้นว่าหยังมาบูชากันเนาะซื้อขันหมากเบงมาบูชาเพิ่นนะ แม่ก็จัดจัดขันหาอยู่เนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่าขันหากันเนาะเดี๋ยวน้องจะไปไหว้พระเจ้าใหญ่กันเนาะท่านผู้ชมไป อันนี้คือเราเตรียมของ ใส่เทียต้นเงินเนาะ
เออ ของจะ
นี่ เตรียมของคือบ่มีมือกล่องให้
ไผสิถาม
ก็ยากนะ
เด้อพวกนิดหน่อย
เตรียมของ
เอิ้นใช่ไหม
<laughs> บ่เป็นหยังดอกบ่อาย แล้วเขาสิว่า เอา เฮาก็สิจัดแจงเนาะที่จริงเฮามีต้นอ่าคันหมากเบงนำเนาะ แต่ว่าว่าแมวระหว่างละแมวระหว่างละ
อันเด้ อันเด้จะย่อมากย่อมากหมอ
นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือมาไหว้พระเจ้าใหญ่เนาะเจ้าท่านผู้ชมเห็นบ่ เราจะวางไว้
อันนี้เอาใส่ขาขาขา ใส่ไปย่อตัวนี้มาบาด
อันนี้จะเป็น แบ่งพันบ้านเฮาเนาะ ก็จะเป็นแบบว่า แบบนี้นะ
อืม
เฮาเสียต้นเงินกันเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นแบ่งแบ่งแบ่งสองพันกันนะ
เฮ็ดยังไง
เดี๋ยวนะ เฮาสิใส่จังได
ขาดใส่
ผมถาบใส่เลย
ยับออกไหมล่ะยับออก
น้ำจีบยายก้วนแม่ได้อลูก
เพิ่นสิไหวนะ ค่ะเรียนบอกมาส่ง
อย่าแหละเอาไปใส่น้ำล้าง
เอาไปใส่น้ำลางมันยากกัน เอาไปใส่ไว้นี่
ใส่เบิดปะ
แต่ว่าจับ
โอ้ปิวเลย ที่จริงว่าใส่คันให้เพิ่นก็พอ
เอาให้มันมีตัวใส่ค่ะ
จักว่า หิวเอาคันขึ้นแล้วเนาะ
สาธุสาธุบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์เด้ออันนี้ ผู้ขาแม่ใหญ่คำพันเด้อนี่เด้อ แก่บ้าแก่ไหวให้นางดัดดาวันนางกึมแม่เอ๋ยมาอยู่บ้านอยู่เมืองไปกรุงเทพกรุงไทยกับลาวตามมาหอดบ้านถึงเฮือนแล้ว ไปบ่ให้ข้ามาบ่ให้ของหอดแล้วแล้วมาถวายที่บ้าไหวไหวต้นเงินหนึ่งต้นคันหา เอาเด้อขนาดมาแก่มาโปดเลยมาหอดบ้านถึงเฮือนแล้วมื้อเช้านี้
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
แล้วให้แล้วในมื้อนี้วันนี้เด้อนี่พร้อมคันหาพร้อมต้นเงิน ได้มาแก่มาโปดแล้ว ชมรักษาให้ดีมีแห้งจักหน่อยแล้วบัดก็ไปอีกเด้อกันนะ ไป
อันนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะจ้าท่านผู้ชมเฮามาไหว้พระจังใหญ่เนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวน้องจะพาไปใส่บาตรกันอีกเนาะไป นี่ เฮาก็วางไว้นี่ก่อนเนาะอันนี้คือเฮาไหว้ว่าแต่งขันห้าแล้วเฮ็ดต้นเงิน อ่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังมาบูชาเพิ่นเนาะจ้าท่านผู้ชม ตามประเพณีฮีตคองกันเนาะ จะเป็นพระเจ้าใหญ่ชัยมงคล องค์ล้านสร้างปี สองพันสิบสี่ เนาะจ้าเด้ องค์บักใหญ่มันเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ อันนี้คือเฮานั่งรับพรกันเนาะจ้ะเนาะก่อนใส่บาตรกันเนาะเพิ่นก็จะ เทศนาก็อันนี้เพิ่นก็จะเริ่มไปใส่บาตรเนาะพระเพิ่นก็จะสวดไปเรื่อยๆเฮาก็ รอไปใส่บาตรกันเนาะจ้า เด้ อันนี้เนาะจ้าอันนี้น้องจะไปใส่บาตรเนาะก็คือเดี๋ยวสิพาไปเข้าข้างในกันเนาะไปเบิ่งเพิ่นมาใส่บาตรอยู่ข้างในเนาะคนหลายหลายจะเป็นโบสถ์เนาะ อันนี้น้องเตรียมไว้แล้ว <laughs> ไป เนาะข้างในเพิ่นจะเป็นใส่บาตรอยู่ที่โบสถ์กันนะ หลายหลาย อันนี้คือเพิ่นใส่บาตรเนาะ ไปใส่บาตรกันนะ สมุกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเด้อ ใส่บาตรบ่ยิ้มแย้มแน่ <laughs> มาลูกมา
แล้วแหละ
อันนี้น้องสาวเนาะ เพิ่นเตรียมหยาดน้ำกันเนาะ อันเนาะ เฮาลงวัด อันนี้น้องใส่บาตรแล้วแล้วเนาะบาตรแล้วแล้วเฮาก็เตรียมของหยาดน้ำเนาะ แต่น้องจะหยาดกับแม่นี่ แม่เราเตรียมให้แล้ว <laughs> บ่มีใครแบบว่านั่นเนาะแบบเพิ่นเพิ่นอายๆเนาะ อยากอายกล้องนะเฮาก็ เฮาบ่อายเนาะเฮาแบบ นั่งตอบแดดเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาวเฮาก็ต้องนั่งแบบนี้กัน นั่งอยู่พระลานหินกันเนาะจ้ะท่านผู้ชมบรรยากาศ กลมกลืนธรรมชาติธรรมศาสตร์อีหลีเหรอ หยาดกับแม่เนาะให้แม่หยาดเฮาต่อเฮาต่อแขนเอา ท่านผู้ชมวันนี้น้องจะพาท่านผู้ชมไปที่เอ่อ จะแบบเขินๆเนาะเพราะว่าบ้านเฮาแบบว่าที่เฮ็ดเห็นบ่ แล้วน้องจะพาย่างไปทางนั้นก็คือไปเบิ่งงูใหญ่กันเนาะไป เขินแฮงอยู่เลย ไป อันนี้เนาะเจ้าท่านผู้ชมเห็นบ่นี่จะเป็นเอ่อเขียนเป็นภาษาลาวเนาะก็จะเป็นแบบว่า ทางเขาชมหรือว่าบูชาเอ่องูใหญ่เนาะ ถ้ำเหล็กไหลเนาะจ้ะท่านผู้ชมเพิ่นก็จะมีบอกเนาะแต่เดี๋ยวน้องจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นแบบใดนะ อันนี้จะเป็นวัดวัดป่าเนาะก็จะมีแต่ป่าเนาะจ้ะท่านผู้ชมอากาศก็จะโล่ง เราจะย่างลงไปทางนั้นเนาะ ลูกสาวพามาเนาะคุณลูกสาวยืนถ่าอยู่ <laughs> เห็นบ่จ๊ะ อากาศดีดีเนาะลูกสาวพามาเนาะจ้ะท่านผู้ชมเห็นบ่น้อยๆมาแล้ว <laughs> อีหล่าเฮาเฮาสิไปไสลูกเฮาสิไปไสเด้เนาะ เฮาสิไปไสไสบอกดอกท่านผู้ชมบ่เด้เนาะ อันนี้เฮาเตรียมเนาะเฮาเตรียมจะไปบูชาอ่าอิหยัง
เด้ ช้างงูใหญ่
บูชางูใหญ่กันเนาะ กับเอ่อบอนพาแม่ไปเบิ่งถ้ำเหล็กไหลนำแหน่เด้อ อยู่บ่อนใด
ทำเล็กไว้กับบนนี้เด้
เออหั่นเด้ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวน้องจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเนาะจ้าไป งามบ่ลูกสาวก็งามได้เด้อ เด้ในที่สุดเฮาก็บุญฮอดยอดเกี้ยวเนาะเฮาก็มาฮอดเนาะจ้าท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นที่ บูชาหรือว่าที่ศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่งเนาะ ที่อยู่วัดป่าภูเขาคำนั่นเองเนาะ
เห็นอยู่
อืม ถ้าบ่ปอกเนาะลูกเนาะกล้วยเนาะเราใส่ไปเลยเนาะ อันนี้คือคั้นเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะเราก็ใส่ไปแบบนี้นะ อันนี้ของเราเองเนาะ อ้าวลูกขอบุสมบูชาเนาะ เราก็มาฮอดแล้วเนาะจ้ะท่านผู้ชมอันนี้น้องก็ไหว้ ไหว้เป็นที่เรียบร้อย ภาพบรรยากาศเนาะ อันนี้คือแบบว่าซา แบบศรัทธาของอ่า อิหยังผู้ใจบุญเนาะ เพิ่นก็มาสร้างไว้ให้นมัสการหรือว่ามาบูชากันเนาะจ้ะท่านผู้ชม มาไหว้ขอพรได้เนาะอยู่ที่วัดป่าภูเขาคำ ที่รอบๆก็จะเป็นป่าเนาะแบบว่า อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านแล้วเนาะแต่จะออกเป็นป่าเนาะจ้ะท่านผู้ชมเห็นบ่จะเป็นโขดหินหลายต้นไม้ยังหลายอยู่เนาะบ้านนอกแบบว่าอยู่ป่าเนาะ เรายังอยู่ชนบทอยู่เนาะแบบว่าบ่ทันแลเจริญปานใดเนาะท่านผู้ชม แล้วแล้วเนาะก็ขออนุญาตบาดคำเพิ่นมาถ่าย เอ่อสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งถ้ำเหล็กไหลเนาะก็คืออยู่นี่เนาะจ้ะท่านผู้ชมเห็นบ่ น้องจะซูมให้เบิ่งเนาะ นี่ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะบ่อนนี้อ่าเพิ่นก็เชื่อศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่งอยู่บ้านน้องเนาะจะเป็นถ้ำเหล็กไหลจะเป็นคล้ายๆข้างในจะเป็นถ้ำพอพระอาจารย์เพิ่นก็แบบว่าอิหยังเพิ่นมีเซนส์ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด อนุรักษ์ไว้ ก็แม่นมาไว้ให้ชาวพุทธมาบูชาเพิ่นเนาะ เห็นบ่ ปากถ้ำจะสะอาดสะอ้างเนาะคือคนแบบดูแลตลอด ให้มันใกล้ๆเห็นบ่ ข้างใน คือมีคนแบบออกเข้าตลอดเนาะแต่ว่าแบบว่าเพิ่นก็
ก็ไม่น่าทำเล็กไร
อืม อันนี้อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นถ้ำเหล็กไหลกันเนาะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่งเนาะจ้ะท่านผู้ชมไป เราจะขึ้นไป เอาแล้วเนาะจ้ะท่านผู้ชมอันนี้น้องก็ใส่บาตรไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปไหว้พระรอไหว้พระแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะในบ้านน้องเอ่อมื้อเช้าน้องก็เปิดคลิปตั้งแต่อยู่บ้านเลยเนาะแล้วก็ย่างมาวัดวัดจะอยู่ท้ายบ้านเนาะจ้ะท่านผู้ชมอันนี้ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเนาะจ้าก่อนลาพาจากอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดีและสวัสดีค่ะ